ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนก็กลับมาพบกับคุณครูสุนิสาปันธรวงศ์หรือว่าคุณ krupraew อีกเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สาม นะคะ วันนี้ krupraew จะมาสอนนักเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ นักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์ตัวชี้วัดอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์เปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนจากสถานการณ์ต่างๆ เรื่องอะไรนะคะ นักเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ลองช่วย krupraew อ่านสิคะ การเปรียบเทียบจำนวนใช่ไหมคะอ่าก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ krupraew มีคำถามเล็กๆน้อยๆมาถามนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบก่อนนะคะ มีจำนวนรองเท้านักเรียนที่ผลิตได้ณโรงงานแห่งหนึ่งนะคะ มีดังนี้ค่ะ มีรองเท้าหลายประเภทเลยนะคะ ที่โรงงานแห่งนี้เขาผลิตจำหน่ายออกสู่ท้องตลาดนะคะ ในเดือนกรกฎาคม เขาผลิตได้จำนวนเท่านี้คู่นะคะ krupraew ยังไม่อ่านให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนลองอ่านเองนะคะ เดือนสิงหาคมมีจำนวนเท่านี้คู่นะคะ krupraew อยากทราบว่า จำนวนรองเท้านักเรียนที่ผลิตได้ในเดือนกรกฎาคมก็คือเดือนนี้ กับเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนนี้ เท่ากันหรือไม่นะคะสองเดือนนี้โรงงานแห่งนี้ผลิตรองเท้าได้จำนวนเท่ากันหรือไม่ เรามาฝึกเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะการเปรียบเทียบจำนวนนั้นนะคะ นักเรียนเราจะเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าเท่ากันและอะไรคะไม่เท่ากันเก่งมากค่ะนักเรียน วันนี้ krupraew จะพานักเรียนไปเปรียบเทียบจำนวนนะคะ บางคนคิดคำตอบไว้ในใจได้แล้วนะคะ บางคนยังคิดไม่ออก krupraew ให้เวลาคิดอีกหนึ่งนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ อ่านักเรียนคงตอบได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะอ่าเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมกับเฉลยในหน้าต่อไปนะคะ อ่าเมื่อกี้จำนวนที่โรงงานผลิตรองเท้าได้นักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าเท่าไหร่ นี่นะคะ มีหนึ่งหมื่น สองหมื่นนะคะ นี่ตัวเลขอยู่ทางด้านนี้หนึ่งพัน สองพันนะคะสองหมื่น สองพัน นี่นะคะสองหมื่น สองพัน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เขากระจายให้เราดูนะคะ สี่ รวมเป็น สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ มีใครอ่านได้แบบ krupraew บ้างยังคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปอีกเดือนหนึ่งนะคะ กรกฎาด้านบน สิงหาด้านล่างนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น เห็นไหมคะ สองหมื่น หนึ่งพัน สองพัน หา สองพัน หนึ่งร้อย นี่นะคะ เขาก็กระจายตามหลักให้นักเรียนดูนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นี่นะคะ สามสิบ ต่อไปหลักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ เลขสี่ เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าจำนวนสองจำนวนนี้เท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ วิธีเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเรามาดูทีละหลักเลยนะคะ ค่าประจำหลักของจำนวนจำนวนหนึ่ง ด้านบนและด้านล่างนะคะ ในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม หลักแรกคือหลักหมื่นนะคะ สองหมื่นเท่ากันเลยเห็นไหมคะ สองหมื่นเท่ากันเลยนักเรียนเห็นไหมคะ ในหลักหมื่น นี่คือการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบจากในหลักหมื่นก่อน ต่อไปเปรียบเทียบหลักพัน เดือนกรกฎาเท่าไหร่คะนักเรียน สองพัน เดือนสิงหาคมเท่าไหร่คะ สองพัน เท่ากันไหมคะ เท่ากันอ้าวแต่เรายังไม่สรุปนะคะว่าเท่ากัน เราต้องมาดูให้ครบทุกหลักก่อนนะคะ นักเรียน ต่อไปหลักพันเสร็จแล้วเรามาหลักร้อยนะคะ หลักร้อยในเดือนกรกฎาคม หนึ่งร้อย สิงหา หนึ่งร้อย เท่ากันเลยนะคะ หลักร้อยก็เท่ากัน หลักพันก็เท่ากัน หลักหมื่นก็เท่ากัน ทีนี้มาดูหลักสิบค่ะ หลักสิบ สามสิบ ข้างบน สามสิบ ข้างล่างก็ สามสิบ เท่ากันเลย เห็นไหมคะนักเรียน ต่อไปหลักสุดท้ายแล้วหลักหน่วย สี่ ข้างล่างก็สี่นะคะ เท่ากันไหมคะนักเรียนหลักหน่วยเท่ากันนะคะ ทีนี้หลักหมื่นก็เท่ากัน หลักพันก็เท่ากัน หลักร้อยก็เท่ากัน หลักสิบก็เท่ากัน หลักหน่วยก็เท่ากัน เราสรุปได้หรือยังคะว่าเท่ากัน สรุปได้แล้วนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม โรงงานผลิตรองเท้าได้จำนวนทำไมคะนักเรียน เท่ากันเห็นไหมคะ เนื่องจากเลขโดดในหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยเท่ากัน ดังนั้น สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เท่ากับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เพราะเป็นเลขเดียวกัน บางคนบอกว่าไม่เห็นต้องมาเปรียบเทียบอย่างนี้ให้เสียเวลาเลยค่ะ krupraew แค่ดูตัวเลขมันเหมือนกันก็ตอบได้แล้วว่าเท่ากันนะคะแต่ krupraew ก็จะสอนวิธีในการเปรียบเทียบในกรณีที่ตัวเลขมันมาไม่เหมือนกันมีค่าไม่เท่ากันนักเรียนจะได้ดูหลักได้ถูกต้องใช่ไหมคะว่าดูจากหลักหมื่นก่อนแล้วไล่ไปหลักพันหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยพอเราไล่ดูทีละหลักแบบนี้เราก็จะเห็นว่าตัวเลขนั้นเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะจะได้เปรียบเทียบได้ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาสรุปร่วมกันอีกทีนะคะดังนั้นจำนวนรองเท้านักเรียนที่ผลิตได้ในเดือนกรกฎาคมจึงเท่ากับเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะนักเรียนใครตอบได้แล้ว krupraew ให้สิบคะแนนเลยนะคะข้อนี้เก่งมากค่ะนักเรียนต่อไปเลยนะคะ อ่า เมื่อกี้เปรียบเทียบรองเท้าไปแล้วนะคะอันนี้มาดูค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนจากกลุ่มตัวอย่างทุกจังหวัดทั่วประเทศ ห้าหมื่นสองพัน ครัวเรือนนะคะมาดูว่าจะเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเท่าไหร่คะนักเรียนช่วย krupraew อ่านสิคะ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก บาท ต่อไปปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท krupraew ถามว่าค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเท่ากันหรือไม่ อ่าบางคนยังคิดไม่ออกใช่ไหมคะใช้หลักการเดียวกับหน้าเมื่อกี้เลยที่เราเปรียบเทียบโรงงานรองเท้าใช้วิธีเปรียบเทียบในแต่ละหลักนะคะแล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าจำนวนสองจำนวนนั้นเท่ากันหรือไม่เท่ากันเดี๋ยวเรามาเริ่มเปรียบเทียบกันเลยนะคะนักเรียน นี่นะคะจำนวนที่เขาให้มาเราก็มาแยกนะคะสองหมื่น นะคะสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกใช่ไหมคะก็กระจายได้เป็น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก นะคะเป็น สองหมื่น บวก หนึ่งพัน บวก สามร้อย บวก สี่สิบ บวก หก นะคะ ในปีที่สองนะคะก็แยกออกมาในรูปการกระจายนะคะ สองหมื่น บวก หนึ่งพัน บวก สี่ร้อย บวก สามสิบ และบวก เจ็ด นั่นเองนะคะ นี่นะคะ แยกออกมาทีละหลักทีละหลักตามค่าประจำหลักนะคะ สองหมื่น ก็แยกออกมาเป็น สองหมื่น นะคะ ขออภัยนะคะนักเรียน อ่ะ สองหมื่นก็แยกออกมาเป็นสองหมื่น หนึ่งพันก็แยกออกมาเป็นหนึ่งพันนะคะ สามร้อยก็แยกออกมาเป็นสามร้อย สี่สิบก็แยกออกมาเป็นสี่สิบ หกก็แยกออกมาเป็นหกนะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ เพราะว่าเราเรียนในเรื่องของการกระจายไปแล้วนะคะ สองหมื่นก็แยกออกมาเป็นสองหมื่น หนึ่งพันก็แยกออกมาเป็นหนึ่งพันนะคะ สี่ร้อย สามสิบ และเจ็ดนะคะ อ่ะ ต่อไป เราก็มาดูทีละหลักนะคะ สองหมื่นกับสองหมื่นเท่ากันเลย นักเรียนเห็นไหมคะ หนึ่งพันกับหนึ่งพันเท่ากันเลย สามร้อยกับสี่ร้อยเริ่มไม่เท่ากันแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะสรุปได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวล่าง สี่ร้อย มากกว่าตัวบน สามร้อย ใช่ไหมคะ เนื่องจากเลขโดดในหลักหมื่นและหลักพันเท่ากัน จึงพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยจะเห็นว่า สามร้อย ไม่เท่ากับ สี่ร้อย นะคะ ดังนั้น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก จึงไม่เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ จึงไม่เท่ากับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะอ่า เมื่อกี้รองเท้าใช่ไหมคะ โรงงานรองเท้าตัวเลขเหมือนกันหลักเท่ากันเลย เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ เขาก็จะอยู่ใน การจำนวนที่เท่ากัน แต่อันนี้เรามาเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแล้วนะคะ เลขมีค่าต่างกันในหลักที่เหมือนกันแต่ว่าตัวเลขต่างกันนะคะ สามร้อยกับสี่ร้อย สี่สิบกับสามสิบ หกกับเจ็ด นั้นไม่เท่ากันแล้วนะคะ ก็จะสรุปได้ว่าในปีพศสองห้าหกศูนย์ จึงไม่เท่ากับปีพศสองห้าหกหนึ่งนะคะ อ่าทีนี้ krupraew จะพานักเรียนไปฝากเงินที่ธนาคารกันบ้างนะคะ ไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เปรียบเทียบจำนวนเงินออมของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ นักเรียนมาดูเงินออมของคุณแม่กันก่อนนะคะ คุณแม่มีเงินออม สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปเป็นคุณพ่อ คุณพ่อมีเงินออมเท่าไหร่คะนักเรียน ลองช่วย krupraew อ่านสิคะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเงินออมของคุณพ่อและคุณแม่กันนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่จะไปฝากเงินเพิ่มที่นะคะที่ธนาคารเขาก็มาเปิดสมุดบัญชีดูนะคะ พบว่าคุณแม่มีเงินออมเท่านี้ คุณพ่อมีเงินออมเท่านี้นะคะ krupraew ถามนักเรียนว่าใครมีเงินออมมากกว่ากันนะคะ ระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ นะคะบางคนตอบได้แล้วบางคนยังคิดอยู่บางคนไปเขียนกระจายในกระดาษตามที่ krupraew สอนการเปรียบเทียบจำนวนนะคะแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ละคนก็จะมีคำตอบไว้ในใจของตัวเองแล้วนะคะบางคนก็ตอบคุณแม่บางคนก็ตอบคุณพ่อใช่ไหมคะ อ่าเรามาดูเฉลยกันนะคะการเปรียบเทียบจำนวนระหว่างเงินออมของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ อันนี้เงินออมของใครคะนักเรียนเลขนี้จำได้ไหมคะ สามหมื่นหนึ่งพันสอง สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะขออภัยค่ะนักเรียนอ่าสามหมื่น หลักพันไม่มีนะคะใส่ศูนย์เอาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็สามนะคะอันนี้ของคุณแม่นะคะต่อไปของคุณพ่อนะคะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะอันนี้ของคุณพ่อก็กระจายออกมาได้สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ แล้วเราก็มาเปรียบเทียบทีละหลักใช่ไหมคะนักเรียนอ่า สามหมื่นมากกว่าสองหมื่นคราวนี้ก็รู้แล้วว่าใครมากกว่ากันนะคะสามหมื่นมากกว่าสองหมื่นอยู่แล้วเปรียบเทียบในหลักแรกก่อนเลยคือหลักหมื่นนะคะ เราก็มาสรุปได้เลยนะคะไม่ต้องไปดูหลักอื่นแล้วนะคะเพราะแค่หลักหมื่นคุณแม่ก็มากกว่าคุณพ่อแล้วนะคะเนื่องจาก สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม และ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็นจำนวนที่มีห้าหลักเท่ากัน จะเห็นว่า สามหมื่น มากกว่า สองหมื่น ดังนั้น สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม จึงมากกว่า สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เราก็ใส่เครื่องหมายอะไรคะนักเรียนมากกว่าหันปากอ้าไปหาจำนวนที่มากกว่าเลยนะคะอันนี้คือเครื่องหมายมากกว่านะคะดังนั้นคำตอบที่นักเรียนคิดไว้ในใจเมื่อสักครู่นี้มีใครตอบถูกบ้างคะคุณแม่มีเงินออมมากกว่าคุณพ่อเก่งมากค่ะนักเรียนเอาไปสิบเต็มสิบเลยนะคะ ต่อไปค่ะ krupraew มีทีวีอ่ามีทีวีมาให้นักเรียนเปรียบเทียบราคาของทีวีนะคะ โทรทัศน์ยี่ห้อกอราคา สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท นะคะอีกเครื่องหนึ่งนะคะไม่ได้มีเครื่องเดียวเครื่องขอราคาเท่าไหร่คะนักเรียน สามหมื่นสองพันยี่สิบสี่ บาทหลักร้อยไม่มีใส่ศูนย์เอาไว้นะคะก็อ่านว่า สามหมื่นสองพันยี่สิบสี่ บาท krupraew ถามว่าโทรทัศน์ยี่ห้อใดมีราคาถูกกว่ากัน ราคาถูกกว่านะคะไม่ใช่แพงกว่านะคะถูกกว่านะคะนักเรียนคิดคำตอบได้หรือยังคะ อ่าถ้ายังเรามาเปรียบเทียบพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ โทรทัศน์เครื่องกอราคาเท่าไหร่นะคะ สามหมื่นก็กระจายออกมา สามหมื่น หนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะโทรทัศน์เครื่องขอ สามหมื่นสองพันหลักร้อยไม่มีใส่ศูนย์เอาไว้ ยี่สิบสี่นะคะอ้าวเปรียบเทียบหลักไหนก่อนคะนักเรียน เก่งมากค่ะหลักหมื่นก่อนนะคะสามหมื่นเท่ากันไหมคะอ้าวสามหมื่นเท่ากันนะคะเท่ากันปุ๊บเราเปรียบเทียบหลักต่อไปทันทีเลยนะคะ เพื่อจะดูว่าอันไหนมากหรือน้อยกว่าอ่ะหนึ่งพันทำไมคะน้อยกว่า สองพัน เพราะว่าเขาหันตูดแหลมมานักเรียนเห็นไหมคะอ่า หนึ่งพันจึงน้อยกว่า สองพัน นะคะเราก็มาสรุปได้เลยเพราะว่าอยู่ในหลักเดียวกันแต่ว่ามีค่าไม่เท่ากันนะคะเนื่องจากเลขโดดในหลักหมื่นเท่ากันจึงมาพิจารณาเลขโดดในหลักพันเห็นไหมคะถ้าเลขหลักแรก เท่ากันแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาหลักต่อไปนะคะจะเห็นได้ว่าในหลักพันเนี่ย หนึ่งพัน น้อยกว่า สองพัน ดังนั้น สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จึงน้อยกว่า สามพัน สามหมื่นสองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราก็หันไปแหลมไปหาข้างที่น้อยกว่าและหันปากห้าไปกินตัวที่มากกว่านะคะ เมื่อกี้ที่นักเรียนตอบถูกกันหรือเปล่าคะดังนั้นโทรทัศน์ยี่ห้อกอจึงมีราคาถูกกว่าโทรทัศน์ยี่ห้อขอใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะนักเรียนอ่าเรามาดูนะคะข้อสรุปเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนะคะนักเรียนจำนวนสองจำนวนที่มีหลักเท่ากันให้เปรียบเทียบเลขโดดทางซ้ายมือสุดก่อนที่เราเปรียบเทียบกันไปเมื่อกี้ก็คือหลักหมื่นก่อนใช่ไหมคะหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะจากซ้ายมาขวานะคะ ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจึงมีค่ามากกว่านะคะ ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวเท่ากันให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักถัดไปทางขวามือทีละหลักก็คือถ้าเราเปรียบเทียบหลักหมื่นแล้วมันเท่ากันเราก็เปรียบเทียบต่อในหลักพันเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ถ้าหลักหมื่นเลขมีค่าต่างกันเราก็สรุปได้เลยว่าเลขไหนน้อยกว่าหรือเลขไหนมากกว่าหรือมีค่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะนักเรียนพอเข้าใจนะคะ ต่อไปจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากันนะคะจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากันให้เปรียบเทียบจำนวนหลักนะคะ ถ้าจำนวนใดมีจำนวนหลักมากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่าถ้าเลขอยู่ในหลักหมื่นแน่นอนว่าก็ต้องมีค่ามากกว่าเลขแค่ที่มีในหลักพันอยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าจำนวนใดมีหลักน้อยกว่าจำนวนนั้นจะมีค่าน้อยกว่าอย่างที่เราเปรียบเทียบกันตัวเลขหลักหมื่นกับตัวเลขหลักพันนะคะหลักหมื่นก็จะมากกว่าอยู่แล้วถ้าเปรียบเทียบหลักพันกับหลักร้อยหลักร้อยก็จะมีค่าน้อยกว่าหลักพันอยู่แล้วนะคะเข้าใจไหมคะนักเรียนอ่า สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนของเราก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ krupraewขอฝากการบ้านเอาไว้นะคะในไลน์กลุ่มนะคะที่ krupraewมอบหมายไปในไลน์กลุ่มแล้วนะคะว่าการบ้านอยู่หน้าไหนขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจทำการบ้านส่ง krupraewลงในอัลบั้มได้เลยนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยหรือทำแล้วเกิดปัญหาตรงไหนทำไม่เป็นนะคะสามารถไลน์มาหา krupraewได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ